รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มิงกลาบา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมิงกะลาบามารู้จักกัน รายการสอนภาษาเมียนมาที่จะพาคุณไปเที่ยวค่ะ
รายการที่ได้รู้มากกว่าที่เคยรู้ ได้เห็นมากกว่าที่เคยเห็นครับ
บัวค่ะ ปารมีนุชม่วง
พี่เจี๊ยบอาจารย์วิจิตรคริสเตียนครับ
พี่เจี๊ยบ วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะ
วันนี้จะพาขึ้นเหนือ
โอ
ไป้ทางมันดาเลย์
มันดาเลย์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ก็จะพาไปไหว้พระนะครับ ก็คือพระมหามัยมุนีนั่นเองนะครับ
ที่เมืองมัณฑะเลย์มีวัดพระมหาไมมุนี ซึ่งเป็นหนึ่งในห้ามหาบูชาสถานของเมียนมา เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีชีวิต เพราะตามตำนานเล่าขานพระพุทธเจ้าได้ประทานลมหายใจลงในพระพุทธรูปเพื่อให้หล่อสำเร็จ จึงมีความสำคัญเปรียบดังพระแก้วมรกตของไทย ในอดีตมีกษัตริย์หลายพระองค์ต้องการย้ายพระพุทธรูปองค์นี้ แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งปี 2327 พระเจ้าประดุงได้ทรงยกทัพไปตียะไข่ จากนั้นได้ทรงก่อแพเพื่อนำมาประดิษฐานณเมืองอมรปุระได้สำเร็จ
มีคำหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะพี่เจี๊ยบก็คือลมหายใจค่ะ
คำว่าลมหายใจหรือมีชีวิตอยู่นะครับจะใช้คำว่าอัตแตชิน
อืม อาแตะชิน
คำว่าอัตแตก็คืออายุชีวิต
อ่า
ส่วนคำว่าชินเนี่ยแปลว่ามี
มีใช่ไหมคะ
แปลรวมๆก็คือมีชีวิตหรือมีลมหายใจนั่นเอง
มีชีวิตอ๋อ เป็นคำที่น่ารักมากเลยนะคะพี่เจี๊ยบ
ใช่นะครับ
แล้วอย่างคำว่ากษัตริย์ล่ะคะ
คำว่ากษัตริย์เนี่ยจะมีอยู่สองคำ คำที่ใช้ง่ายก็คือคำว่ามิง
มิง
นะครับอีกคำหนึ่งคือคำว่าบยิน
บะยีน
นะครับก็เราก็จะเจอคำสองคำนี้สลับกันไปสลับกันมา
แล้วมีความแตกต่างไหมคะพี่เจี๊ยบ
ความแตกต่างก็คือว่าเรื่องของคำว่ามิงนะในอดีตเนี่ยเช่น ประดงมีงนั่นคือพระเจ้าประดุง
ค่ะ ปะดุงใช่ค่ะ
นะครับหลังๆมาก็อาจจะเจอคำว่าบยิง
อยากรู้อย่างหนึ่งค่ะพี่เจี๊ยบก็คือว่าตำนานพระมหาไมมุนีค่ะเขามีที่มายังไงบ้างเหรอคะ
ที่มาของตำนานพระมหามัยมุนีเนี่ยก็คือในสมัยพุทธกาล
ค่ะ
นะครับก็คือในช่วงที่พระเจ้าจันทรสุริยาเนาะก็ได้ยินเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเนี่ยออกเทศนาที่อินเดีย นะครับแล้วก็พระองค์เนี่ยอยากจะกราบไหว้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะฟังเทศนา
อืม
ก็เลยอธิษฐานขึ้นบอกว่าอยากให้พระองค์เสด็จมาที่นี่นะครับ
อ๋อ
เมื่อพระพุทธเจ้าทราบถึงความปรารถนา นะครับก็เลยเดินทางมานะครับพร้อมสาวกจำนวน500รูป
อื ม โห เยอะมากเลยนะคะ
นะครับแล้วก็ทีนี้ก่อนที่พระองค์เนี่ยจะกลับ นะครับ พระเจ้าจันทรสุริยา ก็เลย มีประสงค์อยากจะขอหล่อรูปเสมือนพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะเอาไว้กราบไหว้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนที่หล่อเนี่ยนะครับส่วนของพระนลาภก็คือส่วนของหน้าผาก
หน้าผากใช่ไหมคะ
นะครับ หล่อไม่สมบูรณ์ไม่สำเร็จนะครับแต่เมื่อพระพุทธเจ้ามาถึงแล้วก็ได้มีการถูไคล
อืม
นะครับจากพระอุระแล้วก็นำไปปิดตรงจุดนั้นก็เลยทำให้การหล่อพระพุทธรูปพระมหามายุนีเนี่ยสำเร็จ
อา
นะครับ
แบบนี้นี่เองค่ะ
ใช่แล้ว
ทีนี้อยากรู้อย่างหนึ่งก็คือ หน้าผากค่ะกับหน้าอกอันเนี้ยเราสามารถพูดยังไงได้บ้างคะ
เนื่องจากว่าเป็นคำค่อนข้างเป็นคำราชาศัพท์นะครับเราสามารถใช้คำว่านภูดอ
นาพูดอ
จะแปลว่าหน้าผาก
ค่ะ
พระนลาภนั่นเองเนาะ อีกคำหนึ่งหน้าอกนะครับก็จะใช้คำว่ายินโอดอ
ยีนโอดอ
มาจากคำว่ายินโอก็คือทรวงอกหน้าอกนั่นเองนะครับ
ใช่ไหมคะ ทรวงอกอ๋อแล้วถ้าเราต้องการจะกราบไหว้ล่ะคะพี่เจี๊ยบ
คำว่ากราบไหว้ใช้คำว่าพยาภู
พญาภู
นะครับพญาภูแด่ก็คือไหว้พระกราบไหว้พระนั่นเองนะครับ
อืมก็คือสามารถใช้ศัพท์คำนี้ได้เลยถูกไหมคะ
ใช่นะครับ
โอ้โฮทีนี้อย่างที่เราเห็นกันในรูปอะค่ะโมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นพิธีหรือว่าเป็นอะไรไหมคะพี่เจี๊ยบ
อันนี้จะเป็นพิธีที่เรียกว่าพิธีล้างพระพักตร์
อืม
นะครับที่ วัดมหามัยมุนีนะครับก็ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับก็จะมีพระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ในการ ล้างพระพักตร์ก็คือเจ้าอาวาส นะหรือภาษามาเรียกว่าสยาดอ
อืม ค่ะอย่างในรูปนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับก็จะมีพิธีก็คือล้างพระพักตร์ก็คือใช้น้ำที่เป็นน้ำตนาคา
อาแบบเหมือนทานาคาที่เราทาหน้าอย่างงี้ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับน้ำตนาคาในการพรมนะฮะไปที่พระพักตร์ของพระมหามัยมุนีนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการใช้ผ้า ที่เป็นผ้าขาวสะอาด อาจจะเป็นผ้าที่วัดเตรียมเอาไว้ หรือบางส่วนก็จะเป็นชาวบ้านนะครับที่เขามากราบไหว้ ก็นำผ้านี้มาวางเพื่อที่ให้สยาดอหรือเจ้าวาดนำผ้านี้ไปซับน้ำ
ให้อืม อืม
ซึ่งอาจจะเป็นน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็น้ำจัตนาคา หลังจากนั้นก็เอาผ้าอันนี้กลับไปบูชา
อืมค่ะ
นะครับ
จริงๆเพราะว่าอะไรเหรอคะทำไมเขาถึงต้องมีพิธีการล้างพระพักตร์ในช่วงเช้าแบบนี้ด้วยคะ
พิธีล้างพระพักตร์เนี่ยทำขึ้นเนื่องจากว่ามีความเชื่อกันว่านะครับว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีลมหายใจหรือมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำพิธีล้างพระพักตร์ทุกเช้า
อืม
นะครับ อาจจะมีการนำแปรงสีฟันเนี่ยมาแปรงพระทนด้วยหรือแปรงฟันด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือนำน้ำตานาคามาพรมแล้วก็เช็ดนะครับแล้วก็
อืมแปรงฟัน อืม
ชาวบ้านก็จะนำผ้านั้นแหละกลับไปบูชาอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมเข้าใจแล้วค่ะอันเนี้ยมีคำศัพท์ที่น่าสนใจค่ะพี่เจี๊ยบคือเกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้าหรือว่าการแบบช่วงเช้าที่เราแปรงฟันต่างๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยโบอยากรู้ศัพท์พวกเนี้ยมากเลยค่ะพี่เจี๊ยบมีแนะนำไหมคะ
คำว่าผ้าเช็ดหน้านะครับคือเมียนาโต้ปวา
เมียหนาโตปาวา
เยี่ยมมากนะครับคำว่าเมียนาก็คือหน้า นะฮะ
อืม
ส่วนคำว่าโต้แปลว่าเช็ด
อาเช็ด
ส่วนปวาก็คือผ้า แปลโดยรวมก็คือผ้าเช็ดหน้านั่นเองนะครับ
อืมค่ะ
อีกสองคำแปรงสีฟัน
ค่ะ
แปรงสีฟันก็คือตัวใต้ต่าง
ตัวใต้ต่าง
แปลว่าแปรงสีฟันนะครับส่วนการแปรงฟันเป็นกริยาเราจะพูดว่าตัวใต้
ค่ะ อาตัวใต้
นะครับคือตัวก็แปลว่าฟันส่วนใต้ก็คือแปรงนั่นเองนะครับ
แปรงใช่ไหมคะอ๋อตัวใต้นะคะ
ใช่แล้ว
ทีนี้ถ้าบัวจะพูดว่า ฉันเชื่อว่าการตื่นเช้าควรล้างหน้าแปรงฟันเป็นอย่างแรกล่ะคะ
ก็จะพูดได้แบบนี้นะครับก็คือ จนอกา
จะหนอกา
เอยาทะปี
เอยาทาปี
ปัทมะอูซง
ปัทมะอูซง
ตัวใต้ยาเม
ตัวใต้ย่าแม่
เยี่ยมมากนะครับ ก็จะเป็นประโยคที่บอกว่าฉันเนี่ย เชื่อว่าตื่นเช้ามานะก็ควรจะล้างหน้าและก็แปรงฟันเป็นลำดับแรก
แล้วรอบๆวัดอะค่ะไม่ทราบว่าเขามีสิ่งที่น่าสนใจอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่เจี๊ยบ
รอบๆวัดก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นรูปหล่อสำริดนะครับที่เป็นสิงห์ ช้างเอราวัณนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเราไปเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีร่องรอยของการลูบคลำบริเวณของ
อืม
รูปต่างๆของเทวรูปเหล่านั้นนะครับเพราะว่าคนพม่าเชื่อว่าถ้าเจ็บป่วยตรงบริเวณไหนแล้วไปลูบบริเวณนั้น
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ขอพรก็จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรหายจากอาการเจ็บป่วย
หายจากโรคนั้นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่นะครับอย่างเช่นเราจะเห็นช้างเอราวัณนะครับซึ่งเป็นศิลปะของแบบบายนอาจจะมีร่องรอยการลูบบริเวณหัว
ค่ะ อืม
นะครับหรือว่าส่วนที่เป็นสิงห์ซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นหัวสิงห์แบบพม่าส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบของแบบบายน
อ๋อค่ะ
นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่าส่วนบนเนี่ยที่เป็นหัวสิงห์เนี่ยอาจจะชำรุด
ค่ะ อืม
นะครับ ก็เลยทำหัวสิงห์แบบพม่านะครับต่อเข้าไปใหม่
อ๋อขึ้นมาแทนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบก็คือเป็นเหมือนการผสมผสานกันของทั้งสองที่อย่างนี้เลยใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว นะครับ ใช่นะครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากเลยค่ะแล้วก็มีสองอย่างค่ะที่อยากรู้ก็คือคำว่าช้างกับสิงห์ค่ะพี่เจี๊ยบ
คำว่าช้างเลย
ค่ะ
พม่าใช้คำว่าสิน
สิง
นะครับก็คือช้าง
อา
ส่วน สิงห์นะครับใช้คำว่าชินเต้
ฉินเต้
ชินเต้
ฉินเต้
นะครับ
อืม
ส่วนรูปหล่อ
รูปหล่อแบบ
ที่เป็นสำริด
อ๋อๆไม่ใช่แบบพ่อรูปหล่อ
ไม่ใช่รูปหล่อ ไม่ใช่หมายถึงว่ารูปหล่อที่ทำด้วยสำริด นะครับเขาจะเรียกว่าเจโย
อ๋อค่ะๆเจโย
นะครับคำว่าเจเนี่ยจริงๆมาจากคำว่าทองแดง
ค่ะ
นะครับแล้วคำว่าโยเนี่ยแปลว่ารูป
ไม่ใช่ทองแดงแบบคนใต้นะคะ
หมายถึงว่า ไม่ใช่ไม่ใช่คอทองแดง
อ๋อไม่ใช่ <chuckles>
นะเพราะฉะนั้นเจโยก็คือรูปหล่อที่ทำด้วยทองแดง
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเวลามีร่องรอยของการลูบก็จะเห็นร่องรอยของทองแดงอยู่ในนั้นด้วยนะ
อ๋อน่าสนใจมากเลยค่ะพี่เจี๊ยบทีนี้ถ้าโบอยากพูดเป็นประโยคก็คือรูปหล่อสำริดชิ้นนี้นะคะงดงามจริงๆนะคะ
พูดแบบนี้นะครับก็คือ ดีเจโย
ดีเจโย
อายาลาบาเด
อายาลาบาเด
ง่ายๆเลยครับว่าดีก็คือนี้นั่นเอง
อืม
นะส่วนเจโยอย่างที่บอกไปก็คือแปลว่ารูปหล่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
อายาลาก็คือสวยมาก
ค่ะ
นะครับ
แล้วละแวกนี้นะคะเขามีที่เที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจอีกไหมคะอาจารย์
ในละแวกนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งนั่นก็คือสะพานไม้สัก
อืม
หรือเรียกว่าอูเป่งตะดา
อูเป่งตาดานะคะ
นะครับจริงๆสะพานไม้สักเนี่ยตั้งอยู่ที่ทะเลสาบที่ชื่อว่าตองตะมาน
ตองตะมานเหรอคะทะเลสาบ
ซึ่งอยู่ทางใต้ของมันดาเลไปหน่อยชื่อว่าอมรปุระ
ค่ะ
นะครับทีเนี้ย การตั้งชื่อว่าอูเป่งแล้วกันหลายคนบอกว่าอูเป่งคืออะไรนะอูเป่งเนี่ยเป็นชื่อของขุนนาง
อืม
นะครับที่รับราชการในสมัยของพระเจ้า พุกามมีงนะครับหรือปะกามมีงนั่นเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะอยู่ในช่วงของพุทธศักราช 1392
โอ้นานเหมือนกันนะคะเนี่ย
นานมากนะครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยประสงค์ให้ย้ายราชธานีจากอังวะ นะฮะซึ่งอยู่ทางตอนใต้เนี่ยนะของมันดาเลเนี่ยมาตั้งที่อมราปุระก็คือที่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ จึงได้มีการรื้อพระราชวัง ซึ่งทำจากไม้สัก
โอ
นะครับรื้อเสร็จแล้วก็มาทำเป็นนำมาสร้างเป็นสะพาน
้ สร้างเป็นสะพานอ๋อ
นะครับ บางจุดด้วยความที่สะพานมันค่อนข้างยาว เขาก็จะทำจุดนั่งพัก
อ
ไว้นั่งพักืระหว่างเดินทางนะครับ
ม
ก็ชาวบ้านก็จะเดินทางกันผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็
อืม
ในทะเลสาบนี้ก็จะมีเรือ ไว้บริการเหมือนกัน
อา
อาจจะ บริการนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะพายเรือเพื่อชมวิวทิวทัศน์ของสะพานแห่งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม โอ้โฮน่าสนใจมากเลยค่ะที่นี่ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นไฮไลต์อีกที่หนึ่งเลยนะคะของเมืองมันดาเลย์ใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบ
ใช่นะครับ
ได้เลยค่ะ ครั้งหน้านะคะบัวกับพี่เจี๊ยบจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันได้นะคะกับรายการมิงกะลาบามารู้จักกันนะคะช่อง ETV ค่ะ หรือว่าสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv และช่องทางโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้นะคะ วันนี้บัวกับพี่เจี๊ยบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มิงกะลาบาตาตา
ตาตา